อ่ะตอนนี้เรามากันที่ 2PM นะครับนี่ comeback ในรอบ 5 ปีนะฮะ กับอัลบั้มชุดใหม่ที่มีชื่อว่า Must ครับ นี่โอ้โห กลับมาเปรี้ยงปร้างเลยนี่ตัวนี้สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะฮะสำหรับเหล่า Hottest เพราะว่าล่าสุด 2PM ได้ถือว่าเป็นบอยกรุ๊ปรุ่นใหญ่ของวงการ K-POP แห่งค่าย JYP comeback เป็นที่เรียบร้อยอย่างที่บอกอัลบั้มชื่อว่า Must เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยอัลบั้มชุดนี้ถือเป็นงานเพลงชุดแรกในรอบ 5 ปีของ 2PM ครับ
2PM เดบิวต์เข้าสู่วงการเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2008 ส่วน Must ซึ่งเป็นผลงานเพลงชุดใหม่ชุดนี้เป็นสตูดิโออัลบั้มภาษาเกาหลีชุดที่ 7 ของวง ซึ่ง 2PM ถือเป็นบอยกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จในประเทศญี่ปุ่นด้วย เพราะมีอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นออกวางจำหน่ายแล้วถึง 5 ชุด โดยก่อนหน้าที่อัลบั้ม Must จะออกวางจำหน่ายได้ไม่นาน My House ซึ่งเป็นเพลง title จากอัลบั้มชุดที่ 5 และเป็นผลงานการแต่งของจุนเค กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง โดยสมาชิกทั้ง 6 คนไม่ว่าจะเป็นจุนเค นิชคุณ แทคยอน อูยอง จุนโฮ และชานซอง ได้ comeback กลับมาเพื่อทำอัลบั้มใหม่ร่วมกันอีกครั้ง หลังจากที่ทุกคนได้ปลดประจำการทหารมาแล้ว ยกเว้นนิชคุณเพียงคนเดียวที่ไม่ได้เข้ากรมทหาร และถือเป็นตัวแทนของวง 2PM ที่ทำหน้าที่ดูแลภาพลักษณ์ให้กับวงในระหว่างที่สมาชิกเกือบทุกคนกำลังรับใช้ชาติได้เป็นอย่างดี
ในระหว่างการแถลงข่าวเพื่อโปรโมทอัลบั้มชุดใหม่นะครับ อูยองเองก็ได้ขอบคุณนิชคุณนะครับที่ทำหน้าที่ในการดูแลภาพลักษณ์ของวงได้เป็นอย่างดี ในขณะที่เพื่อนๆสมาชิกกำลังเข้ากรมทหารอย่างที่น้องหญิงบอกเลย เขาบอกงี้บอกว่า 5 ปีเนี่ยถือเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก แต่เมื่อกลับมาอยู่บนเวทีร้องอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกเหมือนกับแบบพวกเราเนี่ย ทุกคนเนี่ยเพิ่งเสร็จสิ้นการแสดงคอนเสิร์ตไปเมื่อวานนี้เอง ทั้งนี้นะครับเป็นเพราะว่าทุกคนต่างทำหน้าที่กันมานาน และก็มีความผูกพันกันมากๆ โดยอัลบั้มนี้นะครับอูยองทำหน้าที่ produce และก็แต่งเนื้อเพลง Make It ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มนี้ด้วยครับ
โดยอูยองเผยว่าสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้เขาจับปากกา เพื่อแต่งเพลงอีกครั้งมาจากเพื่อนๆสมาชิกร่วมวงทุกคน และเมื่อทุกคนกลับมารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าอีกครั้ง สิ่งแรกที่ทุกคนต้องการก็คือ การทำอัลบั้มชุดใหม่ ซึ่ง Must ถือเป็นงานเพลงที่ต้องทำสมชื่อ และสมาชิกในวงทุกคนต่างก็ภูมิใจอย่างมากกับงานเพลงชุดนี้ ส่วนมิวสิกวิดีโอเพลง Make It นะคะ หลังจากที่เปิดตัวบน YouTube ได้เพียงแค่ 2 วัน ตอนนี้ยอดวิวทะลุหลัก 10 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แฟนๆ รอมานานแล้วอะเนอะ
ถูกต้องครับผม